ไฟ stop ไฟเบรกนี่
มันต่อเบรก
นี่ออกจากเข้า stop ไฟเบรกแล้วมันจะออกจากตัวนี้มาหา
ไปเขียวเหลือง
ไฟตัวนี้ นี่ปึ๊บ แล้วก็ไฟออกจากนี่ มันก็จะมาหา รีเลย์ตัวนี้ หารีเลย์ตัวนี้ แล้วนี่กาวนี่กาวตัวนี้ นี่ มีกาว กาวอีกฝั่งหนึ่งนี่กาวตัวนี้ กาวตัวนี้ มันก็จะมาหา ปุ่มสตาร์ทปุ่มสตาร์ทตัวนี้ จากปุ่มสตาร์ทตัวนี้
ไปกาวอีกที
มันก็มาหากาวอีกทีนี่กาวคือตัวนี้
กาวอยู่ดูตัว
นี่ แล้วตัวนี้เราก็ลงกาวไว้นี่เห็นบ่เราลงกาวมันไว้เลยนี่พวกนี้ เอาใส่กระดาษเลย นี่ลงกาวไว้นี่ นี่
เข้ารีเลย์ป่ะ
อันนี้กาวของตัว เดี๋ยวเรามาใส่นี่ก็ได้ทำเองลงเองนะนี่ นี่มาจากนี้โอ้งง นี่ตัวนี้มันจะมีไฟของมันตัวนี้ นี่ไฟตัวนี้มาตัวนี้เลยนี่ นี่ งงเลยไหม
ครบวงจรใช่ไหมลองเปิดแล้วสตาร์ท อ่ะแตะเบรก อ่ะ
นี่
โอเค
งงเลยไหม